สวัสดีครับนักเรียนวันนี้จะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องสีวรรณะร้อนวรรณะเย็นนะครับก็เดี๋ยวพวกเราก็ไปลองทำนะครับนี่คือกลุ่มสีร้อนนะครับ เอาไว้ในกระมังนี่แหละให้พวกเราดูนะครับ ก็เอาไปลองนะเดี๋ยวจะเล่นแบบนำเข้าสู่บทเรียนก่อนนะครับ สนุกสนุกสนุกนะครับเนี่ยมีทั้งชมพูแดงส้มเหลืองนะครับ ไปทำดู เฮ้ย ไปเดี๋ยวไปลองดู ตัวนี้ก็เป็นสีวรรณะเย็นนะครับมีทั้งเขียว มีเขียวน้ำเงิน มีทั้งเข้มอ่อนทั้งหมดนะครับกลุ่มเขียวกลุ่มน้ำเงินกลุ่มสีฟ้านี่ใช่นะ ไปเราไปทำวาดลองดูกันนะครับนี่คือตัวอย่างนะ นะหัวข้อก็คือว่าทุกสิ่งที่ใกล้ตัวเรานะครับนักเรียนไม่จำเป็นต้องเป็นออกแบบเป็นหน้ากากเป็นอะไรนะครับไม่ต้องเป็นพวกแก้วน้ำขวดน้ำดอกไม้ถ้าเป็นดอกไม้ธรรมชาติก็ดีทั้งผักผลไม้นะครับอีกข้างหนึ่งก็จะเป็น เราทำแบ่งครึ่งหนึ่งก็ได้ในกระดาษนะครับแผ่นเดียวเป็นสีชอล์กหรือสีไม้แต่ครูว่าสีไม้เนี่ยจะจะสะดวกสบายหน่อยหนึ่งแต่เหลาบ่อยนะครับเพราะว่าจะทำให้ดูแล้วสีสดใสแล้วก็ไม่เลอะเทอะมากก็ใช้สีไม้ก็ได้นะครับ โดยนักเรียนเลือกสีไม้แบ่งกลุ่มสีออกมาครับอีกด้านหนึ่งเป็นวรรณะร้อนอีกด้านหนึ่งเป็นวรรณะเย็นนะครับก็เดี๋ยวดูตามตัวอย่าง ไม่จำเป็นต้องเป็นหน้าฮีโร่นะครับนักเรียนเอาอะไรก็ได้แล้วไม่จำเป็นต้องเต็มหน้านะครับเวลานักเรียนทำอย่าลืม นะตัดเส้นด้วยส่วนใหญ่มักจะลืมตัดเส้นคะแนนพิเศษจะหายตรงนี้นะครับบางคนทำซะอลังการสวยงามนะครับอันนี้คือน้ำตาลแดงนะครับก็เป็นสีกลุ่มของวรรณะร้อนนะครับ หรือเราเรียกง่ายว่าสีอุ่นก็ได้ตามรัฐบาลประกาศออกมาว่าให้เป็นสีอุ่น เอ่อของกระทรวงศึกษาธิการนะครับแต่ก็เราชินปากจะเรียกว่าสีวรรณร้อนนะครับ วรรณร้อนวรรณเย็น เนี่ยก็หาอะไรปัดฝุ่นแล้วเราก็จะตามด้วยสีที่เราจะเรียงเอาไว้ คือนักเรียนเรียงให้ถูกแล้วกันไม่ใช่ว่าจะเอาอย่าอย่าหลงไปเอาสีน้ำเงินหรือสีเขียวไปไว้กับสีแดงนะครับนักเรียนต้องไว้คนละทางนะจะได้รู้ว่าอะไรคือเป็นตัวแยกสีนะครับ อ่าตอนนี้ก็ตามด้วยสีแดงนะครับไล่แดงไปเรื่อยๆนักเรียนสังเกตดูนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นหน้าฮีโร่นะครับ เป็นรูปอื่นๆได้รูปสัตว์รูปแมวรูปดอกไม้ธรรมชาติก็เวลานักเรียนออกแบบเนี่ยทำแบบครึ่งหนึ่งก็ได้หรือทำเป็นรูปดอกทานตะวันก็ได้อีกด้านหนึ่งก็กลุ่มสีแดงด้านหนึ่งก็กลุ่มสีเย็นอย่างเงี้ยดอกทานตะวันมีสีฟ้าสีเขียวเออแปลกดี ส่วน สีที่ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะสีที่เจ้าชู้หน่อยหมายถึงว่าอยู่ได้ทั้งสีร้อนและสีเย็นนะครับอยู่ได้ทั้งสีร้อนสีเย็นก็คือสีม่วงกับสีเหลืองนะครับ ตอนนี้จะใช้สี เหลืองแต่มันไม่ใช่ว่าเหลืองร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นเหลืองผสมส้มนะครับเขาเรียกว่าสีเหลืองส้ม ก็อยู่ในจัดในกลุ่มอยู่สีวรรณร้อนนะครับ นักเรียนก็ไปลองดูนะครับนี่ แบบเบาๆง่ายๆให้เราสังเกตดูถ้าเรากดสีแรงๆแล้วเรียงสีได้แบบนี้นะครับก็จะทำให้ดูแล้วคมนะครับภาพจะคม สำหรับเด็กที่ มีสมาธิสูงหน่อยนะครับจะทำภาพได้ดีมากส่วนเด็กที่ สมาธิน้อยหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าเรียนกดสีให้หนักๆเอาไว้ พยายามให้รูตามดเล็กๆให้เห็นน้อยที่สุดถ้าเด็กสไตล์นี้ทำได้ก็ได้เต็มครับคะแนนเต็มเหมือนกัน ส่วนเด็กที่เขาเก่งอยู่แล้วหรือเด็กอยู่ในกลุ่มศิลปะมีเอ๊ะปปสองรุ่นนี้มีไม่กี่คนนะครับแต่ช่วงนี้ไม่ได้ฝึกฝนเท่าไหร่เด็กพวกกลุ่มศิลป์พวกนี้ก็จะคะแนนจะ คุณครูก็จะให้ยากนิดนึงนะครับส่วนเด็กที่เรียนปกติเนี่ยจะให้ง่ายส่วนกลุ่มศิลป์นี่เขาเหนือชั้นกว่าชาวบ้านนะครับก็ต้องมี มีอะไรนะเขาเรียกมีคะแนนพิเศษต่างหาก ถ้าทำไม่สวยนี่โดนเลยฮะ อ่าลองดูนะครับตอนนี้เป็นสีเย็นนะครับไล่มาแต่สีเขียวน้ำเงินเขียวปานกลางเขียวเหลืองหรือเขียวอ่อนที่เราเรียกกันนะ ตอนนี้ก็จะใช้สีน้ำเงินเข้าไปไว้ที่ขอบนะครับ ไอ้ลักษณะตรงเนี้ยเขาเรียกว่าสีกลมกลืนนะครับจะทำเข้มก่อนแล้วมาปานกลางเนี่ยเริ่มเริ่มเบาเลยเห็นไหมทำมือเบาๆถ้าเราทำมือเบาๆสักหน่อยหนึ่งเราก็จะสามารถที่จะเอาสีอ่อนกว่าของสีน้ำเงินเนี่ยเอาไปผสมเข้าไปแล้วจะกลมกลืนกันนะครับตอนนี้เรียงสีเข้าไปแล้วนะครับพยายามดันเข้าไปให้ตรงกลางเป็นสีอ่อนผสมเข้าไปแล้วนะครับสีฟ้าเข้าไปเลยนะครับ แล้วส่วนตรง สลับด้านกันก็คือตรงที่สีตาเนี่ยแดงมาอยู่ตรง สีแดงเนี่ยสีร้อนมาอยู่ตรงทับกับสีเย็น ส่วนตาด้านซ้ายสีเขียวเย็นก็มาทับกับหน้ากากสีแดงกลุ่มสีวนาร้อนนะครับนี่ ใช้วิธีสลับกันนี่ก็เรียกว่าจินตนาการนะครับ ก็นักเรียนก็ไม่ต้องเอาภาพเต็มหน้านะกระดาษมีบางคนเอากระดาษสักเริ่มเทิมเลยเอาแค่ราวๆสักกระดาษ เอ สี่ นะตัด ให้พ่อแม่ตัดให้ก็ได้ให้เล็กลงมาหน่อยหนึ่งอย่าไม่ต้องเอาเยอะนะครับแล้วก็เก็บผลงานนี้เอาไว้นะ เก็บผลงานพวกหนูเอาไว้คุณครูก็จะถ่ายครูก็จะเก็บภาพถ่ายพวกหนูเอาไว้นะครับ แล้วส่วนใหญ่เด็กนักเรียนที่ส่งมาเนี่ยชอบจะลืม คือเวลาส่งมาเนี่ยชื่อเนี่ยไม่เขียนชั้นไม่เขียนเลขที่ไม่เขียนถึงคุณครูจะจำหน้าได้จำชื่อเล่นได้จำอะไรได้ ถ้าไม่เขียนมาตามขั้นตอนครูก็หักเลยนะครับ <laughs> ครูครูเด็กแต่ครูแต่ครูก็ต้องไปเตือนเหมือนเดิมแหละไม่ไม่ไม่หักจริง แต่ก็จะเตือนนักเรียนให้เขียนไว้หน่อยจะได้เห็นชัดๆเพราะว่าเวลาไปกรอกคะแนนเนี่ยโอ้โหตาลายครับเยอะมากเลยนะครับ นี่สำเร็จแล้วอันนี้ก็ตัดต่อเอานะครับอ้าวสรุป สรุปขั้นตอนนะครับนี่สีวนาเย็นเอ้ยไม่ใช่วนาร้อนมันหลอกนักเรียนเดี๋ยวเถอะอ้าวลองดู ร้อนจริงๆเลย อยู่เฉยไปเผามือทำไมล่ะครูสมชัย ส่วนชุดนี้ก็จะเป็นสีกลุ่มม่วงกับสีเหลืองนะครับสีเนี่ยสามารถอยู่ได้ทั้งสองด้านนะครับ เหลืองกับม่วงเนี่ยอยู่ได้ทั้งร้อนและเย็นเลยนะครับเนี่ยสีได้เปรียบเลยนะครับ อ่าอันนี้โชว์ให้ดูอีกครั้งหนึ่งข้างหลังคุณทำไมมีเปลวอย่างนั้นล่ะมีทั้งเย็นมีทั้งร้อน ส่วนตัวนี้จะเป็นสีวนะเย็นนะครับสีวนะเย็นเนี่ยดูเอานักเรียนสังเกตเอานะเขียวเขียวน้ำเงินฟ้าเขียวอ่อนสีซ้อนแสงใช้ได้นะครับ นะเอาไปลองทำนะครับเอ๊ะทำไมหน้าครูใสจังเลยรู้โดนแอปอะไรเข้าไปเนี่ย สงสัยโดนความเย็นอ้าวทำให้สำเร็จและอย่าลืมส่งผลงานไปที่ไลน์กลุ่มนะครับเดี๋ยวคุณครูจะไปทำอัลบั้มไว้ให้นะครับสวัสดีครับ